สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะหวังว่าทุกคนจะสบายดีนะพี่น้องเนาะพวกทรายก็เรื่อยๆพี่น้องคะเป็นไข้หวัดกัน ก็ไม่เป็นไรเนาะ วันนี้เห็นไหมเลือกอันนี้ก็คือเลือก แอปเปิลนะคะพี่น้องแอปเปิลลูกใหญ่ๆนี่ที่ทรายจับอยู่นี่คือเขาเรียก cooking cooking คืออาหารเนาะค่ะ cooking คือการทำอาหารไหม cooking apple ก็คือแอปเปิลที่ใช้ทำอาหารพี่น้องแล้วก็ลูกเล็กๆเนี่ยเป็นแอปเปิลที่จอยเอามาฝากที่จอยไปเก็บเป็นแอปเปิล แอปเปิลกินนั่นแหละแต่ว่าขึ้นข้างทางอย่างนี้นะจ๊ะเนาะทรายก็เลยจะเอามา รวมกันพี่น้องจ๋าเพื่อลดการใช้ ใส่เพื่อลดการใส่ไหมเนาะ <laughs> เพื่อลดการใส่น้ำตาลเพราะ cooking apple เนี่ยถ้าเอาแต่ cooking apple มาทำ มันก็จะเปรี้ยวจัดมันก็จะได้ใส่น้ำตาลเยอะหน่อยแต่ถ้าเอาแอปเปิล กินเนาะมาผสมนิดหน่อยมันก็จะไม่ได้ใส่น้ำตาลเยอะนะจ๊ะ ในวันนี้ทรายก็จะทำของหวานนะคะพี่น้องของหวานของชาวอังกฤษที่เขานิยมกินกันเนาะค่ะ ทำแบบบ้านๆสไตล์คุณย่านะคะที่พาทรายทำ เขาเรียกว่าที่ทรายจะทำอยู่นี่ก็คือ Apple Crumble นะคะ Apple Crumble หรือว่าที่ทางเหนือของอังกฤษก็จะเรียกว่า Apple Crumble นะคะ Crumble พี่น้องจ๋าเห็นไหมใส่น้ำตาลไปหน่อยเนาะเพราะว่าเรามี Apple กินที่มันมีรสหวานผสมอยู่แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลไม่เยอะนะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นของหวานที่คุณย่าโปรดปรานมากเลยนะคะสองอย่างก็จะมี rhubarb crumble กับ apple crumble นี่แหละจ้ะเพราะว่ามันเป็นแบบว่าเหมือนเขากินแต่เด็กๆเหมือนเราแหละจ้ะว่าพ่อแม่เคยทำให้กินแต่เด็กเลยพอ แบบว่าโตขึ้นก็คือมีความชอบตั้งแต่ไหนแต่ไรนะพี่น้องเพราะว่าอะไรเพราะว่า rhubarb นี่ก็คือเป็นพืชที่เขาสามารถปลูกไว้หลังสวนหลังบ้านนะคะเขาก็มาทำกินกันเวลามันเกิดมาเนาะค่ะแอปเปิลเหมือนกันอย่างนี้นะคะพี่น้องคะคนโบราณอย่างแม่คุณย่าโจนี่รุ่นนั้นมีตู้เย็นอยู่เนาะตู้แช่แข็งอย่างนี้คุณย่าบอกก็จะทำไส้แอปเปิลไว้แบบนี้แช่แข็งไว้ rhubarb เหมือนกันเอาแช่แข็งไว้ในช่วงที่มันมีเยอะๆหน้าร้อนนะอาจารย์เนาะหน้าหนาวเราก็เอาออกมาทำโดยที่ไม่ต้องซื้อแต่ถ้าเราไม่ทำถนอมอาหารไว้มันก็มีขายที่ห้างอยู่แล้วล่ะจ้ะหมายถึงเนาะพูดถึงว่า ไส้แอปเปิลนี่นะพูดถึงพี่น้อง แต่ว่าคนสมัยก่อนเขาก็จะทำแช่แข็งไว้นะพี่น้องคะคุณย่านี่ชอบมากๆเลยเนาะพี่น้องจ๋าวันนี้ทรายก็จะใช้เป็น เขาเรียกว่า mix crumble ก็คือแป้งที่ผสมเรียบร้อยเนาะค่ะ crumble เห็นไหม crumble mix เนาะค่ะถ้าคนไหนอยากทำว่ามันมีแป้งอะไรผสมอะไรก็ไปดูใน YouTube นะคะสำหรับบ้านทรายก็แบบนี้ละเอาแบบนี้เลยโดยจริงๆที่เรากินกันเนาะคุณย่าเขาไม่เคยพาผสมเลยเขาบอกว่ามันมีอยู่ในห้างอยู่แล้วต้องไปผสมให้มันยากทำไมเพิ่นว่าเนาะ <laughs> ก็คือซื้อมาทำเลยซื้อมาแบบนี้เลยเพิ่นว่านั่นแหละโอเค แล้วพี่น้องคะทรายก็ไม่รู้นะว่าเขาทำยังไง แบบนี้ก็จะอร่อยเหมือนกันค่ะพี่น้องคะ รสชาติเป็นยังไงเหรอคะพี่น้องคะรสชาติก็ไส้มันก็อมเปรี้ยวอมหวาน แล้วก็ข้างหน้ามันก็จะเป็นแบบมีความกรอบหน่อยนะคะ แป้งมันพี่น้อง เขาจะกินกับไอศครีม เอาเข้าเตาอบก็ประมาณ 20 นาทีกว่าๆแล้วแต่เราชอบว่า ให้หน้ามันเกรียมขนาดไหน โดยประมาณเอาค่ะ ไฟก็190ถึง200 องศาเซลเซียสก็ว่าไปเห็นไหม ใส่อบเพลินไปหน่อยไม่เป็นไร <laughs> ขนาดว่าจะเอาไส้เยอะๆแล้วนะ มันยุบลงอยู่นะพี่น้อง นั่นแหละจ้ะ รับรองว่าอร่อยแน่นอน เขาชอบกินนะคะ นิยมกินแบบกำลังอุ่นๆอยู่ร้อนๆนั่นแหละจ้ะพี่น้องค่ะ นี่แหละเห็นไหมไส้แบบจุๆเลยแป้งน้อยกว่าไส้ กินได้หลายวันค่ะ 2-3 วันเลยล่ะจ้ะเนาะเป็นของหวาน อันนี้จะตักให้คุณย่า ถ้าวันหลังมามันเย็นแล้วเขาก็เอาไปอุ่นในไมโครเวฟแล้วก็ตักไอศครีมใส่เนาะมันก็จะเพิ่มรสชาติเข้าไปอีกพี่น้องคะเอาไอศครีม บ้านนี้นิยมไอศครีมวานิลาพี่น้องวานิลาไอศครีมนี่โอ้สุดยอดเลยพ่อไม้กับน้องเมลีกิน ไอ้ไม่ใกล้จะหมดแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะกินกับของหวานแบบนี้แหละรอบก่อนที่ทรายทำก็จะเป็น rhubarb crumble rhubarb เมลีไม่ชอบนะคะพี่น้องแต่ถ้าเป็น apple crumble แบบนี้อุ้ยนางถึงไหนถึงกันเลยจ้ะ คุณย่ากินข้าวคนเดียวนะคะ วันนี้เพราะว่าทรายไม่กินข้าว เย็น
It's nice.
Nice ไมเคิลก็มาค่ำนะพี่น้องคะ น้องมรีก็มีเรียน มีอะไรกิจกรรมยีตอนเย็น
There's a notice plate.
New, yeah.
Yeah.
That what Michael want. Michael him want that one. นี่ละ apple crumble ก็เป็นผลโอ้เป็นของหวานจากผลไม้ rhubarb crumble ย่าก็ชอบ แต่ rhubarb ย่ากินได้ไม่เยอะแอปเปิลนี่โอเคอยู่ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวไมเคิลมาไมเคิลก็จะกินข้าวเสร็จก็กินของหวานคือกัน อ๋ออันนี้ก็เป็นเวลาทีวีนะคะผู้เฒ่าก็เหมือนเด็กน้อยพี่น้องเห็นว่ากินไปด้วยดูทีวีไปด้วย นี่จ้ะ เจ้า เบิ่งเอาโหลดเห็นบ่ คือบ่เนี่ยคือบ่ <laughs> จริงๆนะพี่น้อง คนแก่ก็คือเด็กจ้ะเห็นบ่ ตั้งใจดูมากเลยนะคุณย่านี่ Which one you like better, Mom? Which one you like better, rhubarb or apple?
I think apple.
You like apple better?
Well, I don't know. I like them both.
<laughs> You like them both?
I like them both, really.
Yeah.
มันก็จะเป็นแบบกรอบๆหน่อยตัวที่เป็นแป้งมันนะคะข้างบนนะพี่น้อง แล้วก็มันก็จะมีรสอมเปรี้ยวอมหวาน แล้วก็ใส่ไอศ ครีม
Have you had any?
No, not today. Maybe tomorrow.
Oh.
Yeah. ตอนนี้ตอนเย็นใส่ก็จะไม่ทาน หมายถึงว่าของหวานนะคะ เพราะว่าทรายเป็นโรคไอ้ heartburn ส่วนใหญ่ถ้ากินของหวานๆแล้วก็ก่อนหมายถึงว่าตอนค่ำอย่างนี้นะจ๊ะแล้วไปนอนมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทรายแต่คุณย่าถือว่าสุดยอดนะคะ คุณย่า90 ปีนี้คือ ไม่ค่อยมีปัญหาเลยเรื่องการกิน มีปัญหาอยู่ในเรื่องถ้ากิน rhubarb เยอะก็คือเข้าห้องน้ำบ่อยนะ คือหมายถึง sensitive ในเรื่องของท้องเสียน่ะนะคุณย่า นอกนั้นโอ้โหกินได้ดีพี่น้องกินได้ดี กินโอเคมาก นั่นละ It is nice, Mom.
It is.
อร่อย อร่อย อร่อยมากๆนะพี่น้องนี่ละของหวานเพิ่นได้ถ่ายให้ดูก็ประมาณนี้ค่ะ พี่น้องเพิ่นคุณย่าก็กินไป แล้วก็ดูทีวีไปจ้ะไปให้เพิ่น enjoy พี่น้อง
Is.
น้องอะไร
How do you not know what it is?
Pumpkin.
Pumpkin? Excuse me.
Help Slim.
Slim Jim.
มาแล้วค่ะพ่อลูก เมลี่อหย่างก็เอาค้นใส่กันแบบนั้นบ่ลูก
Mm-hmm.
แล้วของหวานที่ใส่ทำอร่อยไหมคะเมลี่
จ้ะอร่อยค่ะ
เมลี่ชอบ แต่ว่าเมลี่ไม่กิน rhubarb crumble พี่น้อง
อืม
เมลี่กินแต่ apple crumble
Mm. Beautiful.
Beautiful ก็คือแบบว่าอร่อยอร่อยนะพี่น้อง
Mmm. Rhubarb crumble for an awesome evening.
Rhubarb crumble ว่า ซ่าน พอ
I thought you didn't like rhubarb crumble.
It's apple.
Yeah.
<laughs> ไม่คือว่า rhubarb มันว่ากินอะไรก็ไม่รู้เรื่องนะ ไมเคิล
Shows how bad it is, doesn't it?
คือว่าเขาทำอะไรให้กินยังไม่รู้เลยว่าอร่อยเฉยเลย เป็นแอปเปิลมิสเตอร์
Are you sure?
No. <laughs> ไมเคิลจะไม่รู้เรื่องอาหารเลยพี่น้องค่ะ
No, it doesn't. Don't want it explode in your face, does it?
ไม่รู้เรื่องอาหารเลยทำแอปเปิลก็ยังว่าเป็น rhubarb อยู่ รู้แต่กินค่ะพี่น้อง แล้วก็อร่อยมาสัน
Have you ever eaten an apple?
Yeah.
Have you ever eaten rhubarb?
Yeah. Not raw.
Do you know what the difference is?
No.
<laughs> ไม่เรียกแกล้งพ่อใหม่เพราะว่าพ่อใหม่ไม่รู้เนาะไม่รีเนาะไม่รู้เลยไมเคิลแซ่บบ่
Hot. Mm.
Your taste buds are not taste budding.
No.
Must be all that sugar I can taste.
อร่อยไหมเมลี
Uh huh. Yeah. Very good.
เบิ่งไหมเขาหมดเหรอแป๊บเดียวเมลีพอเธอนี่ โอ้ยบ้านนี้คือนอนได้งงมากเลย
Surely been 5 minutes.
10 past 8 เดี๋ยวนี้พี่น้อง2 ทุ่ม 10 นาที นอนได้เสยแต่ว่าใส่กินบ่ได้ไพ่แต่ตอนนี้ก็ยังแน่นแบบว่าเป็น heartburn อยู่ ไปเมลี่ bye bye ลูก
Bye bye.